สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาเตรียมความพร้อมนะครับ ในการใช้เครื่องมือชิ้นแรกเลยที่เราจะต้องตัด คอนกรีตนะครับกำแพงของเราเนี่ย โดยใช้ที่เขาเรียกว่าหินเจียเนี่ยนะครับหรือลูกหมูนี่แหละครับ ก่อนออกตัวก่อนนะครับว่าผมยังไม่เคยทำงานนะครับด้านนี้ไม่เคยจับเครื่องมืออย่างนี้มาก่อนเลยเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะหาว่าสร้างภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวบังนะครับตัวบัง ให้เรา ผมก็จะตั้ง ให้ ไม่ให้เวลาเจียเนี่ย สะเก็ดของ สิ่ง ต่างๆเข้ามาในตัวเราได้นะครับเราก็จะขัน ให้องศาจริงๆมันหมุนได้เกือบรอบเลยนะ ขันให้แน่นๆหน่อย กะเอาครับกะว่าเวลาหมุนเนี่ยมันจะไม่โดนมือเรานะครับ มีตัวแม่เหล็กด้วยนะนี้ดีมากครับ แม่เหล็กตัวเนี้ยก็จะ ติดกับ เจ้าใบ เจียของเราเนี่ย ติดเลยนะมันจะดูดติดกันเลยครับ แล้วก็ ตัวล็อกนะครับขันล็อก เขาก็จะมีเครื่องมือนะครับมีเครื่องมือให้เรา เพื่อจะขันล็อกอันนี้จะเป็นตัว กดเพื่อไม่ให้มันหมุนนะครับ ตัวล็อกมอเตอร์เนาะเรากดไว้ก่อนครับ หาร่องนะครับหาร่องล็อก แล้วก็ ไม่ลงนะลงอยู่แล้วเราขันเลยนะครับขันล็อกให้พยายามให้แน่นที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ กลัวเหมือนกันครับมือใหม่ เอาให้ชัวร์ครับขันอีกที แน่นไหม แน่นละ แน่นแล้วนะครับ ในเวลาเขาหมุนนะ พอใบเจียมันเขาหมุนนะครับเราก็ต้องระวังมือใช่ไหมองศาที่สะเก็ดเนี่ยจะเข้ามือเรา ส่วนมือจับเนี่ยช่วยนะครับเพราะว่าเจ้าเครื่องมือเนี่ยหนักมากนะครับ ผมนึกว่า เบานะไม่เบานะหนักนะครับสำหรับเครื่องมือที่เราใช้นี่ก็ 1,100 วัตต์นะครับเชื่อว่ามอเตอร์น่าจะใหญ่ละมันเลยทำให้หนักเนาะ เอาให้ถนัดเนาะเราก็จะเตรียมการเอาไว้นะครับ เตรียมฝึกไว้ก่อน เราลองเทสกันดูนะครับ ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ที่ก้นนะครับ เอาไม่ติดกรรมสงสัย อ๋อปลั๊กหลวมนะครับโถ่เอ้ยปลั๊กสามตาเราหลวมเดี๋ยว ผมไปขยับก่อน เอาใหม่เอาใหม่ หนักเอาเรื่องเลยครับ แรงเหมือนกันครับแรงสมเขาบอกว่าแรงจริงนะครับไม่ใช่สเปคหลอกนะ 1,100 วัตต์นะครับสเปคจริงๆเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ